ค่ะ การเล่นของเด็กนะคะ ถือว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางคนอ่ะเข้าใจว่าการเล่นอ่ะมันเป็นเรื่องเล่นๆ เหมือนทุกคนนะคะ ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อการเล่นมันคือเรื่องที่แบบไร้สาระ แต่ที่จริงแล้วอ่ะการเล่นมันคือการทำงานของเด็กๆค่ะ การเล่นเนี่ยมันก็มากับธรรมชาติของเด็กๆนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะคะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม แล้วก็สติปัญญาด้วยนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เด็กๆเล่นนะคะ เขาจะได้เคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ได้ใช้อวัยวะในร่างกายของเขานะคะ นอกจากนี้นะคะ กล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเขานะคะ นิ้วทั้งสิบนิ้วเนี่ย ก็จะขยับเขยื้อนนะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อมืออันเนี้ย นิ้วอันเนี้ยของเขาเนี่ยนะคะ ถือเป็นสมองที่สองเลยที่จะ มาช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองของเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากการเล่นที่ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวในกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพัฒนาในเรื่องของการทำงานประสานสัมพันธ์ของร่างกายส่วนต่างๆนะคะ เช่น ในระหว่างการเล่นของเล่นเด็กจะต้องมองไปด้วยตาไปด้วยก็คือ eye hand coordination นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังพัฒนาในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยเป็นการ เหมือนการเรียนรู้ไปอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะ เด็กจะได้เรียนรู้แต่ได้อารมณ์ที่ผ่อนคลายนะคะ ดังนั้นนะคะ เขาจะมีความสุขและก็สนุกนะคะ แล้วก็อยากที่จะเล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ มันทำให้เขานะคะ ได้ค้นพบตัวตนของตัวเอง ได้ก้าวพ้นข้อจำกัดนะคะ มีความรู้ มีทัศนคตินะคะ แล้วมีการนำการเรียนรู้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่อะค่ะ มักจะเข้าใจผิดนะคะว่าการเร่งอ่านเร่งเรียนเร่งเขียนนะคะ เป็นการพัฒนาลูกให้ฉลาด แต่ที่จริงแล้วเนี่ยในหลักเรื่องของการพัฒนาเด็กแล้วนะคะ มันเป็นหลักการพัฒนาที่ผิดเลยนะคะ เพราะว่ามันถือเป็นการบั่นทอนศักยภาพของเด็กอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนนะคะ จะมีความพร้อมนะคะ เด็กบางคนนะคะ พอไม่มีความพร้อมนะคะ พอถูกยัดเยียดนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่ากดดัน เพราะว่าถ้าเด็กได้ปลดปล่อยได้เล่นแบบอิสระค่ะ มันจะทำให้เขาเกิดจินตนาการ เกิดการเล่นที่สร้างสรรค์ หรืออาจจะกลับกัน คือการสร้างสรรค์การเล่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเปิดกว้างความคิดทุกอย่างเลยนะคะ มันก็เลยต่อยอดการเรียนรู้ของเขาได้มากกว่าค่ะ ของเล่นนะคะ หรือว่าการเล่น ถ้าถามว่าสำคัญยังไงอะค่ะ มันก็เหมือนกับการทำงานของผู้ใหญ่อะค่ะ การเล่นมันก็เหมือนกับการทำงานของเด็กที่เป็นบทบาทที่เด็กอะจะต้องทำ แต่มันเป็นบทบาทในส่วนของการที่เด็กเขาได้เรื่องของการพัฒนาไปด้วยนะคะ อย่างผู้ใหญ่ก็คือทำงานไป โดยบทบาทหน้าที่ แต่เด็กๆนะคะทำงานไปเพื่อเรียนรู้นะคะ เรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตอย่างสมวัยอะค่ะ การเลือกของเล่นให้กับเด็กๆนะคะ อันนี้นะคะก็อยู่ที่ความสนใจนะคะ แล้วก็พัฒนาการตามวัยของเด็กๆนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถที่จะเลือกของเล่นที่จะมาพัฒนาการลูกได้อย่างสมวัยนะคะ ก็จะถือว่าช่วยส่งเสริมพัฒนาการลูกได้อย่างดีนะคะ วัยแรกเลยเนี่ย ศูนย์ถึงหก เดือนนะคะ แรกเกิดเลยเนี่ย สายตาเขาอะยังเป็นเห็นอะไรที่เป็นขาวดำอยู่นะคะ แล้วก็ยังมองอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาจะสามารถที่จะเรียนรู้โดยการที่มองนะคะ ผ่านของเล่นหรือสิ่งของที่มีสีสันสดใสนะคะ หรือว่ามีกราฟิกที่ตัดกันนะคะ อันนี้จะช่วยกระตุ้นเรื่องของสายตาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการฟังด้วยนะคะ เช่น ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะนำของเล่นนะคะ ของเล่นเขย่ากุ้งกิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเขย่าให้เด็กๆนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มการกระตุ้นให้เด็กๆนะคะ กรอกตามองตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ตากับใช้หูได้นะคะ สำหรับการหยิบจับของเล่นของเด็กเล็กเลยเนี่ยนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องหาของเล่นที่มีพื้นผิวสัมผัสนะคะ ที่มีความแตกต่าง มันจะช่วยในเรื่องของประสาทสัมผัสของเด็กได้อย่างดี นอกจากนี้นะคะ ก็มีน้ำหนักที่เบา มีขอบที่มนนะคะ ไม่แหลมคม แล้วก็ไม่มีชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็นอันตรายกับเด็กนะคะ ค่ะ พอหกเดือนเนี่ยเขาจะเริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นนะคะ บางคนเริ่มคืบ เริ่มคลานนะคะ ของเล่นที่ช่วยในการกระตุ้นเขาก็อาจจะเป็นของเล่นพวก roller ก็คือของเล่นกลิ้งนะคะ ก็คือฝึกให้เขาคลานตามนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นความสนใจของเด็กๆได้เป็นอย่างดี เพราะว่า roller บางตัวนะคะ มันมีเสียงนะคะ หรือว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่สามารถสร้างความสนใจให้กับเด็กๆได้นะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นยางกัดนะคะ เพราะเด็กๆหกเดือนนะคะ ฟันเริ่มขึ้นแล้ว เขาก็จะใช้ยางกัดเนี่ยในการที่ระบายเหมือนอารมณ์ของตัวเองที่ปวดฟันนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีของเล่นที่เป็นพวกผิวสัมผัสที่มีความแตกต่างนะคะ หรือว่าเป็นของเล่นรถชิ้นเล็กๆที่ฝึกจับนะคะ เข็นไปเข็นมาได้ค่ะ ค่ะสำหรับ หนึ่งถึงสอง ขวบนะคะ พอเริ่มเดินได้แล้วอะแต่ว่าเขาอาจจะยังเดินไม่มั่นคงนะคะดังนั้นเนี่ยของเล่นที่เราสามารถมานำมากระตุ้นเขาได้เนี่ยคือของเล่นที่ลากจูงของเล่นที่ฝึกเดินนะคะแต่ว่าเด็กบางคนนะคะมีพัฒนาการเร็วมากนะคะก่อนสิบสองเดือนนะคะก็สามารถที่จะให้เขานะคะหยิบจับหรือว่าไถของเล่นไปแล้วก็โดยมีคุณพ่อคุณแม่นะคะอยู่ข้างๆอันนั้นน่ะก็จะช่วยให้เด็กๆนะคะส่งเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อการก้าวเดินได้เป็นอย่างดีแต่พอสิบสองเดือนเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นของเล่นพวกลากจูงนะคะที่เป็นเชือกหรือว่าของเล่น push toy ที่เป็นของเล่นผลักเดินอันนี้ค่ะเด็กก็จะเริ่มมีความมั่นคงในการยืนมากขึ้นแล้วเดินได้ดีขึ้นแล้วอันนี้ค่ะเขาก็จะเหมือนไถของเล่นไปข้างหน้าหรือว่าลากจูงเชือก พวกสัตว์ต่างๆอันนี้จากข้างหลังแล้วก็เดินไปเดินมาด้วยเด็กเขาจะสนุกมากเลยกับการเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ หนึ่งขวบเนี่ยก็เริ่มสามารถที่จะฝึกทักษะนะคะพวกของเล่น คณิตศาสตร์เบื้องต้นเรื่องของเชฟการหยอดรูปทรงต่างๆนะคะลงในบล็อกนะคะ ของเล่นพวกนี้นะคะก็จะฝึกเรื่องของการแก้ปัญหาการลองผิดลองถูกของเด็กๆเพราะว่าเด็กเล็กๆนะคะบางทีเขายังไม่เรียนรู้หรอกค่ะหรือว่ายังไม่รู้จักเลยว่าเชฟคืออะไรแต่สิ่งที่เขาจะได้คือเขาจะคุ้นเคยกับกับเชฟที่เขาหยิบจับนะคะแล้วเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการพยายามหยอดรูปทรงให้ลงช่องให้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเริ่มฝึกทักษะให้เด็กคุ้นชินกับรูปทรงนะคะปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เบื้องต้นได้นะคะนอกจากนี้หนึ่งปีนะคะก็ยังจะมีของเล่นพวกค้อนทุบตีหรือว่าที่เรียกว่า hammering อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกค้อนทุบตีหรือว่าพวกของเล่นระนาดซึ่งเด็กๆอ่ะในวัยนี้จะชอบมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของเล่นสำหรับ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะสำหรับอายุสองปีนะคะเด็กๆเนี่ยจะเริ่ม มีพัฒนาทักษะในเรื่องของเชฟเรื่องของจำนวนนะคะเราสามารถที่จะฝึก skill ในด้านนี้ให้กับเด็กๆได้นะคะนอกจากนี้นะคะเด็กในวัยนี้เนี่ยยังชอบการเล่นบทบาทสมมุติมากๆเลยนะคะเขาจะสมมุติตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่นะคะหรือว่าบางทีเนี่ยเล่นกับตุ๊กตาเล่นกับตุ๊กตาโดยการที่ป้อน ขนมป้อนอาหารหรือป้อนขวดนมเหมือนที่ตัวเองเคยมาค่ะอันนี้แล้วก็การทำอาหารด้วยก็จะเป็นสิ่งที่เขาชอบมากนอกจากนี้นะคะก็ยังมีของเล่นที่เป็นพวกของเล่น active ค่ะเช่นของเล่นขาไถหรือว่าพวกรถจักรยานสี่ล้อนะคะให้เด็กได้ออกกำลังกายได้ฝึกแบบการ balance การทรงตัวค่ะสำหรับสามขวบนะคะจะเป็นวัยของการที่บางคนก็เริ่มเข้าโรงเรียนแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกฝังให้เด็กๆนะคะมีทักษะในด้านสังคมได้เช่นของเล่นที่สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนได้นะคะอาจจะเป็นของเล่นบทบาทสมมุติก็ได้แต่จะเป็นของเล่นบทบาทสมมุติที่มีความ ซับซ้อนมากขึ้นจากเมื่อกี้ป้อนอาหาร หรือว่า เล่นเป็นพ่อแม่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้นะคะก็อาจจะ role play มากขึ้น เพราะว่าได้ไปเจอสิ่งต่างๆแล้วเห็นคนอาชีพนู้นอาชีพนี้ก็มา role play นะคะ เป็นคุณหมอนะคะ หรือว่าเป็นนักสืบอาชีพต่างๆนะคะ นอกจากเรื่องของของเล่นที่เป็นพวก role play แล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกของเล่น outdoor ค่ะ ของเล่น outdoor ก็จะเป็นของเล่นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะคะ สามารถที่จะไปเล่นกันในครอบครัวได้ ไปเล่นกับเพื่อนได้ สร้างสัมพันธภาพอันดีภายในครอบครัวนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง หรือแม้แต่คุณตาคุณยายที่อายุมากแล้ว ก็ยังแบบมาเล่นกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกของเล่นที่ฝึกทักษะ skill ของวิชาการมากขึ้นนะคะ มีเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะ มีเรื่องของภาษานะคะ แล้วก็มีเรื่องของทักษะสังคมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าในตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ปลูกฝังให้เด็กๆนะคะ รู้จักตระหนักถึงเรื่องของอารมณ์ตัวเองนะคะ หรือว่าเรียกว่า เอส อี แอล เงี้ย การที่เด็กเรียนรู้ว่าตัวเองตอนนี้รู้สึกยังไง คนอื่นรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยพัฒนาให้เด็กๆเขา สามารถที่จะเรียนรู้ตัวเอง แล้วก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ด้วยค่ะ สำหรับการที่เลือกของเล่นให้เหมาะสมกับกับพัฒนาการของเด็กๆอะค่ะ อันดับแรกเลยก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะ ลองสังเกตการเล่นของของลูกๆอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าการเล่นของเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะ เล่นในวิธีที่แตกต่างกันนะคะ บางทีอาจจะเล่นเด็กบางคนชอบเล่นของเล่นยากๆ เด็กบางคนชอบของเล่นที่เล่นวิธีง่ายๆนะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคำนึงถึงก็คือว่าเรื่องของของเล่นที่มันไม่ควรมีเนื้อหาที่มันยากเกินไป หรือว่าเนื้อหาที่ง่ายเกินไปอะค่ะ เพราะว่าเนื้อหาที่มันยากเกินไปอะค่ะ มันก็จะทำให้เด็กๆเขารู้สึกว่ากดดันนะคะ แต่ว่าถ้าเนื้อหาที่มันง่ายเกินไป มันก็ทำให้รู้สึกเบื่อได้อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยของเล่นที่จะเอามาให้เด็กๆนะคะ ก็อาจจะเป็นของเล่นที่เหมาะสมกับวัย หรือว่าลองสังเกตดูว่าเด็กๆเขาชอบหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาเล่นเขาเข้าไปเล่นได้บ่อยมากขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือของเล่นชิ้นหนึ่งอะค่ะ มันจะมีจุดประสงค์การเล่นหลักของมัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเล่นในหนึ่งชิ้นนะคะสามารถที่จะเล่นได้ในหลายรูปแบบมาก ถ้าสมมติว่าเราหยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งหรือว่าเอาไปเล่นกับนิทานนะคะ เอาไปประกอบการเล่านิทานอันนี้ค่ะ หรือจะเอานิทานนะคะมาประกอบการเล่นก็ได้ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น สมมติว่าเป็นนิทานในเรื่องของผึ้งหึงหัง เราก็สามารถที่จะเอาของเล่นผึ้งของเราอะค่ะมาเล่นประกอบได้ หรือแม้แต่ของเล่นหยอดบล็อกอะค่ะที่เป็นรูปต่างๆอะค่ะอาจจะเป็นรูปสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ พอมันมีให้หยอดใช่ไหมคะเราก็อาจจะสมมุติไปก็ได้ว่าอ๋อบล็อกชิ้นนั้นนะคะมันคืออาหารของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล่าเป็นเรื่องราวเป็นนิทานให้เด็กๆมาหยอดมากขึ้นเพราะบางทีเด็กๆเล่นแล้วเด็กๆก็เหมือนเบื่อกับการที่เอาใส่แล้วจำได้แล้วว่ามันเล่นยังไงแต่พอเราสมมุติ ของเล่นชิ้นนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาโดยสร้างธีมให้กับมันแล้วก็เนี่ยอ่ะเด็กๆไปป้อนอาหารให้กับพี่นกฮูกนะอ่ามันก็คือเหมือนการหยอดบอกเติมเข้าไปในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะแบบโอ๊ยสนุกมากขึ้นเหมือนมีแรงจูงใจให้อยากเล่นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ